สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องโหรามูเตลูนะคะ ก็สวัสดีผู้สนใจโหราศาสตร์ไทยทุกท่านนะคะ วันนี้มาถึงบทเรียนโหรนะคะ บทที่ 4 ตอนที่ 8 นะคะ มาตรฐานดาวราหูนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนมาตรฐานดาวราหูนะคะ เราก็ต้องเข้าใจคำว่ามาตรฐานดาวก่อนนะคะ ว่าใช้ทำอะไร มาตรฐานดาวเราใช้ในการพยากรณ์วาสนาของคนแต่ละช่วงวัยนะคะ วัยต้นวัยกลางแล้วก็วัยปลายนะคะ ซึ่งวัยต้นบางคนเกิดมาลำบาก แต่วัยกลางเนี่ยสามารถสร้างฐานะได้ขึ้นมานะคะ จนร่ำรวยนะคะ เราก็สามารถดูในนวางได้ว่าเขามีมาตรฐานดาวดีหรือเปล่าในดวงดวงนั้นนะคะ ทีนี้เราก็มาดูมาตรฐานดาวราหูกันเลยดีกว่าค่ะ ราหูเนี่ยนะคะใช้ทายความลุ่มหลงความใจใหญ่นะคะ แล้วก็ความกล้าได้กล้าเสีย แล้วก็ดาวราหูเนี่ยจะเป็นโลกมายานะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับพวก อาชีพที่เทาๆหน่อยนะคะ หรือว่าอาชีพนักแสดงนะคะ หรือว่าอยู่ในวงการมายานะคะ ทีนี้เรามาดูดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรบดีนะคะ ดาวเสาร์ที่เป็นขอโทษทีค่ะ ดาวราหูที่เป็นเกษตรบดีนะคะเขาก็จะอยู่ในราศีกุมนะคะ ซึ่งในราศีกุมเนี่ย ราหูที่เป็นเกษตรบดีก็จะเป็น ไหวพริบแบบเล่ห์เหลี่ยมนักเลงเนี่ยรู้เท่าทันคนเนี่ยจะดีนะคะ มีเสน่ห์สำหรับคนที่พบเห็นนะคะ แล้วก็เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ แล้วก็ปรับตัวได้ดี โชคดีเรื่องลาภผลนะคะ สามารถหากินได้แบบพลิกแพลงนะคะ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นตำรวจทหารนะคะ เพราะเข้าถึงเล่ห์เหลี่ยมของคนร้ายได้ดีนะคะ แล้วก็ส่วนบางคนก็จะเป็นพวกหัวหน้านักเลงอันธพาลนะคะ อุปนิสัยเนี่ยก็จะถนีที่เหนียวนะคะ แล้วก็เป็นคนเจ้าอารมณ์นะคะ ทีนี้ราหูที่เป็นอุดนะคะ ราหูที่เป็นอุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ราศีพิจิกนะคะ ซึ่งคนที่เป็นราหูที่เป็นอุดเนี่ยจะมีทรัพย์สินสมบัติร่ำรวยใจกว้างกล้าแข็งนะคะ แล้วก็กล้าได้กล้าเสียมีอำนาจวาสนา แล้วก็จะเป็นคนที่ชนะศัตรูและอุปสรรค อายุยืนนะคะ แล้วก็บุตรบริวารดีได้รับการสนับสนุนอย่างดี แล้วก็เป็นใหญ่เป็นโตร่ำรวยนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะร่างอวบนะคะ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็มีตำแหน่งสูงนะคะ คนที่มีราหูเป็นอุดเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคนที่ ใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ แล้วก็ใจนักเลงนะคะ ทีนี้คนที่มีราหูเป็นมหาอุดเนี่ยก็จะต้องมีองศาที่ 1 องศาพอดีเป๊ะนะคะ ทีนี้เรามาดูราหูที่เป็นราชาโชคและอุจจาวิราชนะคะ ราชาโชคและอุจจาวิราชเนี่ยเขาก็จะอยู่ในตำแหน่งราศีตุลนะคะ ซึ่ง จะมีตำแหน่งอีกคือปกิณโชคนะคะ คือแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะตำแหน่งนี้ ราหู ที่อยู่ตำแหน่งเนี้ยก็จะเป็นหัวหน้านะคะ เป็นหัวหน้าคนได้นะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมของนักเลงและก็โจร แล้วก็จะเป็นพวกบริวารมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีบริวารมาก แล้วก็สามารถเป็นเศรษฐีได้นะคะ แล้วก็มีผู้ให้การอุปถัมภ์ในยามตกยาก ผู้ใหญ่อุ้มชูนะคะ ไม่ตกต่ำมีเทพพิทักษ์นะคะ และถ้าบุคคลที่มีฐานะต่ำต้อยอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีโอกาสได้เป็น มีโอกาสที่มีคนสนับสนุนจนเฟื่องฟูและมีศักดิ์ศรีขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ตรงเนี้ยแล้วเขาก็จะแคล้วคลาดจากสิ่งที่เป็นอันตรายกับเขานะคะ ราหูที่เป็นมหาจักรนะคะ ราหูที่เป็นมหาจักรเนี่ยก็จะอยู่ที่ราศี มังกรนะคะ เป็น อยู่ในเรือนคู่มิตรใหญ่กันด้วยค่ะ ซึ่งคนที่มีราหูเป็นมหาจักรเนี่ยก็จะมีอำนาจนะคะ มีชื่อเสียงร่ำรวยนะคะ แล้วก็มีอำนาจทางการปกครองนะคะ บังคับบัญชาดีนะคะ มีบริวารมากและพรรคพวกมากนะคะ ชนะศัตรูนะคะ ร่างกายสง่างามนะคะ ผู้ใหญ่ยกย่องและเกรงใจค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหารตำรวจยศตำแหน่งสูงนะคะ ถึงขั้นนายพันหรือว่านายพลนะคะ แล้วก็มีสติปัญญาดีฉลาดนะคะ เป็นเศรษฐี แล้วก็เป็นราชาที่ดิน แล้วก็ราชาโรงงาน ราชาโรงงานหรือพวกโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะคะซึ่งถ้าราหูเป็นมหาจักรนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกตำแหน่งหนึ่งค่ะ ตำแหน่งราหูที่เป็นอุจจาภิมุขนะคะ ตำแหน่งราหูที่เป็นอุจจาภิมุขเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ราศีธนูนะคะ ราศีธนู ก็จะเป็นคนที่ชนะศัตรูกล้าหาญมีอำนาจนะคะ แล้วก็ปกครองบังคับบัญชาดีนะคะ มีทรัพย์มีอำนาจเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ แต่จะต้องลำบากก่อนนะคะ ถึงจะได้สิ่งที่ปรารถนานะคะ ถึงจะได้ทรัพย์สิน แล้วก็จะเป็นนายทุนที่ดีด้วยค่ะ ทีนี้ราหูที่เป็นจุลจักร ราหูที่เป็นจุลจักรเนี่ยก็จะอยู่ที่ราศี กรกฎนะคะ ซึ่งก็จะมีความรู้ความสามารถทันคน เข้มแข็งรักครอบครัวจิตใจดีและก็รักความเป็นส่วนตัวค่ะ แล้วก็ราหูที่เป็นเทวีโชคนะคะ ราหูที่เป็นเทวีโชคนะก็จะอยู่ที่ราศีเมษนะคะ ซึ่งก็จะมีวาสนาดีทางการต่างประเทศนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการในทุนขนาดใหญ่หรือโรงงานขนาดใหญ่นะคะ ราหูที่เป็นนิจค่ะ ราหูที่เป็นนิจเนี่ยก็จะอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ซึ่งมีองศาจำกัดที่ 1 องศานะคะ จะไม่เป็นนิจแต่เมื่อมีองศาเกินกว่า 8 องศาจะเดือดร้อนเรื่องที่อยู่นะคะ แล้วก็เป็นคดีความ ใจน้อยมักต้องย้ายที่อยู่เสมอนะคะ ถูกหักหลังถูกโกงถูกหลอกลวงได้นะคะ ราหูที่อยู่ในราศีพฤษภนะคะ ราหูที่เป็นประนะคะ ราหูที่เป็นประเนี่ยก็จะอยู่ราศีสิงห์นะคะ ซึ่งคนที่ราหูเป็นประเนี่ยนิสัยใจคอก็จะหยาบช้านะคะ กล้าแข็งไม่ซื่อตรงนะคะ ต่อมิตรและสหายนะคะ ดวงตามีความผิดแปลกนะคะ สามารถทำเรื่องทุจริตได้นะคะ หรือถูกชักจูงได้ง่ายนะคะ ไม่สง่าผ่าเผยนะคะ แต่เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าราหูที่เป็นประเป็นนิจเนี่ยก็ต้องดูภพเรือนนะคะ หรือราหูที่มีมาตรฐานดีก็เหมือนกันว่าต้องดูภพเรือนแล้วก็ให้ผลทางภพเรือนเกี่ยวกับอะไรนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าราหูที่เป็นประเป็นนิจแล้วเป็นดาวธนุเศษธนุเศษยังไม่เรียน ก็อาจจะมีผลทางด้านนิสัยใจคอนะคะ ก็ต้องระวังไว้นะคะ คนที่มีราหูเป็นปะเป็นนิจแล้วก็เป็นดาวจิตใจนะคะ ทีนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ผู้สนใจโหราศาสตร์เข้ามารับชมรับฟังช่องโหรามูเตลูนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ